เป็นใคร
อ่าฮะ
สลับผมในนามทศพลหิมพานต์
คนกลาง
คนกลางผู้หญิงคุณหมอผู้หญิงนี่คือหมอไทยรัฐธัญการ
แน่
ส่วนดนแสงเทียนแสงสวรรค์
เออ ครับแน่
ที่มีโอกาสได้มาร่วมกันทำขวัญนาคในวันนี้ช่วงท้ายจะมีน้องผักบุ้งนั้นมาร้องเพลงแล้วก็เดินไปหาทุกท่านกันข้างล่าง
เอาเพลงเอามาโชว์ด้วย
ผักบุ้งมาร้องเพลงเอามาโชว์ตามตามคำ
ครับยังไง
ต่อกล่าวกันไว้
ต้องการ ครับ
หันมาทางพ่อนาคนิดนึงจ้ะ
ทักทาย
เจ้านาคท่านใด จะบวชเอาพรรษามีบ้างไหมฮะ
โอ้โห
อ๋อยกยกมือหน่อยนะ
โอ
หนึ่ง้
ตั้งจาก
โอ้สอง
ครับ
เอาพรรษาสองสองนาคเลย
ก็ยังอีกหลายเดือน
ที่ว่า สองพรรษาแล้วฮะยกมือหน่อย
เอาเอาถึงเอาถึงสองพรรษาเลยเหรอ
โอ้โห โอ้ สามบทมาแล้วนี่บทที่สี่เนาะ เอาให้เลยสามไปเลย เพราะสามบทมันยังในตำราอยู่
ลบ
เอาสี่ห้าบทไปเลยเนาะเออจ้า
ไม่เป็นไร
ครับ แล้วเมียมีไหม
โอ้โห
เมีย ไม่มีเมียด้วย ก็คือสบายใจไม่ต้องห่วงอะไรเนาะ ห่วงพ่อแม่อยู่ไหมครับ
โอ้
มาเปล่าวันนี้ พ่อก็มาแม่ก็มาเนาะ
ครับ
โมทนาสาธุนะแม่จ๋า นะครับเคยบวชเป็นตอนเป็นหนุ่มเคยบวชมาบ้างยัง
ลบ
ก็บอกแล้วไงว่าสามโบสถ์แล้วไง
โอ้โอ้ใช่ผมว่าสามพอดี
เออ
เดี๋ยวขออนุญาต
เออ
แม่
โจรโจรหน่อยโจรหน่อยหลายงานเป็นแบบนี้แหละ
มันประสาทไม่ค่อยดี
เออ
ใครที่ยังไม่เคยบวชเลยยกมือหน่อยครับ
แล้วหนึ่งสอง
อ๋อมีสี่หกหกหน้าหกเจ็ดหน้านะ โอ้ นะครับก็โมทนาด้วยนะที่ร่วมบวชกันนะฮะได้ยังอ่าเดี๋ยวลองมาชมสิ
อ่ะลองที่ลองสิ อ่ะเจ๋งเปิดได้แล้ว
หนึ่งสอง เออ หนึ่งสองสามสี่เอาเครื่องใหญ่ ลายลายไปนู่นไหม ลายไปเครื่องใหญ่ด้วยนะ เครื่องเขาดังดีกังวานกล้องทั่วทั่ววัดเลย
ครับ
นะเดี๋ยวช่วยๆกันเนาะลายไปนู่นเครื่องใหญ่เขาด้วยนะเครื่องเราก็ นะ
หนึ่งสองอ่ะเร่งเร่งตรงนี้หน่อยเออ
ยัง
เร่งยังเอ่ย
เครื่องเราก็ยังเพิ่งคือกระเตงทุกวันเนาะขึ้นรถ เขาเรียกว่าไปด้วยกันออกเหนือใต้ตกอะไรก็ตามไม่ไปทุกวันแล้วก็อยู่ในรถไงก็โดดมั่งก็อะไรมั่งเนี้ย
ใช้ทุกวัน
ใช่
ครับ
ก็เลยลวนได้ เอออ่ะ ปรับ ให้มันดังขึ้นมาอีกหน่อยลูก หนึ่งสองสามสี่อ่ะ
ครับ
เอาทานไหมอันไหนจะหมดวันนี้นะโอเคจะไม่เป็นไร นะครับอ่าลองลอง
วันนี้ญาติพี่น้องมาร่วมบุญกันเยอะเลยน่าชื่นใจมากๆเลยนะฮะ
ปรับ คุณจรันจรันเอ้ยจรันจรันเอ้ย คุณจรัน
นี่อย่างนี้จะได้ยินชัดเจนดี
อันนี้มันใกล้ไปมันจะหอน ช่วยกันสองคนกับเสียนกยกไปไว้นู่นข้างหน้าเสาตรงนั้นเลยนะเสาตรงเออเออ เออมันจะหอนเนาะเอออ่ะ ตกไป หน้าเสาเลยจะไม่บังใครเอ้ยอีกนิดนึงจะหันมา แล้วหันมาเออประมาณนั้น หนึ่งสองสามสี่ ลายเครื่องใหญ่ไปยัง อ่ายังไม่ดังนะเครื่องของเขายังเออเออทำท่าจะดีแล้ว นะหนึ่งสองอ่า
ก็เปิดเครื่องของเราด้วยแล้วก็อาศัยเครื่องส่วนกลางของเขาด้วย
ครับ
จะได้ยินกันทั่วนะฮะ
แล้วก็เปิดเสียงของไมค์ของคุณแสงเทียนเนี่ยให้ทุ้มนิดแล้วก็ดังอีกหน่อย
ครับ
เออเอาละตอนนี้ เราก็คงจะได้มาเข้าสู่พิธีการทำขวัญนาคกันเลยเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะ
ยังไง
ดังที่บอกกล่าวเบื้องต้นการทำขวัญนาคของเรานี้
ครับ
จะทำกันแบบโบราณโบราณ ผสมผสานไปกับสมัยใหม่ย้อนอดีตเจ้านาคทั้งหมดก่อนจะเข้ามากำเนิดในครรภ์ของแม่นั้นมากันอย่างไร
อ่าฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเดือนมีเหตุการณ์เช่นไร
ครับ
คลอดออกมาแล้วความลำบากระบมของพ่อแม่จะลดน้อยถอยลงหรือจะเพิ่มทวีคูณขึ้นไปไล่กันเป็นเรื่องเป็นราว
อย่างนั้นเลย
ช่วงนี้ช่วงแรกจะร้องกล่าวกันเป็นกลอนปฏิสนธินะฮะฉบับย่อๆพอสังเขปดูซิคนเราก่อนจะเข้ามากำเนิดในครรภ์ของแม่นั้นมากันอย่างไรเชิญรับฟังจ้า
สาธุ นะโม นมัสการ เมแห่งข้า ตัสสะภะคะวะโต แห่งองค์สมเด็จพระบรมมโพธิญาณนั้นใหญ่ยิ่งจงลงมาโยเนื้อเสียงกล่าวสีสังเมกตวา พอจงน้อมก่อนทั้งซ้ายขวา ต่างประทีปทวารา บนท่าทองน้ำอันหนึ่งเนตรแห่งข้าพเจ้าทั้งสอง ต่างพระรัศมีด้วยเจตสิกอินทรีย์สาธุการนะพรนาคเอ๋ยนา เมื่อแรกเริ่มเดิมที พรนาคนี้จะเข้าสู่ครันของมารดา เจ้าก็ยังเป็นแสงสีมณีนิลเที่ยวได้ล่องลอยอยู่บนนภาอากาศเป็นแสงสีเหลืองเหลืองประหลาดดูนี่น่าอัศจรรย์ จะร้องกล่าวเป็นกรแหล่ปฏิสนธิให้ได้ฟัง ว่าก่อนที่จะนาคนั้นเข้ามาสู่ครรภ์ของแม่เป็นใคร
แสงแดดอ่อนๆแล้วมาตอนลมตก นาฝูงวิหกงาหกโพพินนกออกจากป่า เที่ยวหากินนั่นนะนะบอกบอยบินนะกลับถิ่นต้นนา
แม่จอแจ กูแกนกกา มันส่งภาษา ฟังหน้าสับสนแม่ไม่ สบายร่างกายพี่ก่อนนะตกเย็นเย็นงอนนะง่วงเหงาหาวนอน
แม่ไปอาบน้ำให้กายสะอาดนะเป่าถูเป่าขัดผิว ละเอียดอ่อน เอาแป้งผัดหน้า ทำท่า กันนอนส่องกระจกอ่อนและสวยสุดละวิจารณ์
แม่สวยกว่าเก่าแม่สาวกว่าก่อนไม่น่าแม่อ่อนตอนยิ้มมาช่างหวานสวยกว่าเมื่อเช้าแม่สาวกว่า เมื่อวานในใส่น้ำมันคนต้องหันมามอง
แล้วจากมุมมองแล้วก็นอนสวดมนต์ให้เทวดาช่วยดลให้กุศลสอดส่องให้ได้ดังคิดสมดังจิตใจปอง ขอให้เงินทองไหลมาเป็นทาง
จะกล่าวกำเนิดเกิดเป็นคนแรกปฏิสนธิเมื่อก่อนฟ้าสางเป็นแสงลิบที่ลอยอยู่ ล่างลางลอยอยู่เพียงฟ้าหาทางสู่ใคร
อัลลาจงเนียงเที่ยวมองละหาช่องจะเกิดจะเอากำเนิดที่ไหนกันนั้นละที่ไหนกันแน่พ่อแม่ ของฉันละจะลอยดนดันไม่รู้จะลงแม่ที่ใด
เป็นดวงดาว เป็นร่างลองอ่อนก็ตัวเริ่มต้นนะเป็นผีพุงตายพุงคำลังคามารดา ทันใดมารดาหลับไหล ผ่านไปทั่วแดน
ละฝันว่าได้แหวนสุดหน้าแสนประเสริฐและงามรู้ล้ำเลิศราคานับแสนหาไหนไม่มี ทั่วทั้งเมืองแม่ ทั่วดาวทั่วแดนหาแม่ไม่มี
ฝันว่าได้ใส่ เอาไว้ที่ซอย แหวนเพชรเม็ดน้อยไม่ลอยหลุดนี้เธอชมมาองค์ชั่ว ยิ่งดูยิ่งดีละงดงามเหลือที่ใช่นี้จะคุย
รู้สึกตัวเธอนะลูกเคยควายคว้า ไม่เห็นควานหา ควายคว้าเขี่ยคุยไม่เห็นแหวนเพชรวงงามแล้วแม่ต้องทำหน้ามุยข้าวของ กระจุย หาแหวนยังไงแล้วแม่ก็หา น่าไม่เจอ
สะดุ้งตื่นตกใจนี่อะไร กัน รู้ว่าเป็นความฝัน พลันใจหาย ทำมาลงวงน้อยหลุดลอยไป แสนจะได้ สุดไขว่คว้า
ที่วาราตรีหนึ่ง มารดาของเจ้านาคทั้งหมดนี้ได้หลับสนิท แล้วก็สุบินนิมิตฝันไปว่า ได้แหวนเพชรวงไปทองไปของมีค่าราคาเป็นแสนตื่นขึ้นมาแม่ไม่พบแหวนวงงามก็ตกอกตกใจ กล่าวไปกระราชดีเกริมขึ้นมาว่า
แสงเงิน แสงทอง สองฟ้า ตื่นเถิดพี่จ้า นี่มันก็แจ้งโปรดฟังว่าจี ชี้แจงฟังถ้อยแถลงของฉัน นางเล่าย้ำบรรยาย ฝันดี หรือร้ายครั้งนี้ จะมีเหตุใด ใจไม่ดีพาไปหาโหนที่พี่ ท่าน
ได้ฟังความฝัน ของภรรยา ผัวเองก็มา ครุ่นคิด ฝันดีหรือร้าย ยังคงจิตผัวเองก็คิดไว้วัน จึงบอกเมียสาว อย่าช้า อยากจะถามไม่คุณไม่ทูลกระหม่อมอีกสักครั้งหนึ่งว่าที่ฝันนะฝันแบบไหนแบบใดเล่าให้ฟังอีกสักเที่ยวหนึ่งสิล่ะ
พี่จ๋า
เออ
ฉันฝันว่าได้แหวนเพชรวงงาม ราคาเนี่ยน่าจะหลายแสนเลยพี่
นี่แสดงว่าหลงไหลแหวนวงงามวงนี้มากละสิเนี่ย
ฉันอยากได้เลยพี่
จะไปหาให้ตรงไหนแล้วน้องแม่คุณมันอยู่ในความฝันนะสิ
ก็รู้ว่ามันเป็นความฝันแต่ฝันแบบนี้ฉันก็อยากรู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น
เออ นี่อยากจะรู้ว่างั้น
อยากรู้ว่าสิพี่
ถ้าเรามาปรึกษาหารือกันสองคนนะไม่รู้แน่ว่าฝันแบบนี้อะไรมันจะเกิดขึ้นนะแม่เอ้ย
จะทำยังไงดีแล้วพี่จ๋า
เอาอย่างนี้
ยังไงล่ะพี่
ฟังนะแม่จ๋า
จ้า
จึงบอกเมียสาวอย่าช้า ไปให้โหรา ทำนาย ไปให้โหรา ทำนาย ถึงบ้านโหนแสงเทียนเล่เล่าความฝันบอกไป โหนจ้า ช่วยทายหน่อยทาน
ฝ่ายข้างโหนได้ฟัง นี่ฝ่ายข้างโหนได้ฟัง หรือแก ก็มานั่งที่นี้
เป็นไง
นี่แกก็มานั่ง ที่นิดนะ
จาก
จะให้ทำนายแต่มันยังติดมันยังขาดและอยู่อีกนิดเท่านั้นนะ
นะมันขาดอะไร ก็บอกมา
เขาไม่รู้เหรอ
จงเอ่ยว่าจา ไปเลย
เริ่มเข้าใจ
มันขาดอะไรเชิญเอื้อนเอ่ยบอกเขาไปเลยครับท่าน
ขาดค่ากำนนบนครู ทุกท่านคงรู้ใช่ไหม
เดินมาให้คนละใบสองใบ แม้ มันชื่นหัวใจจริงท่าน
ข้ากำนน บนครู ทุกท่านคงรู้กันแล้วหนอ ขอเชิญนะครับมาแม่นวลละออ ขอเชิญเลยหนอ เลยนะ นะ
ขอเชิญเลยหนอเลยนั่นนะจ๊ะ
มาบูชาค่าครูกันก่อน
มา แม่เชิญเลยนะจ๊ะวางตรงนั้นเลยหนอ
เออ เอ้านั่นน่ะสิถ้าไม่มีค่ากำหนดทำนายไม่ได้นะคุณทศพล
เอ
มัน้ผิดครูมันผิดครู
ย ทยอยกันมาเรื่อยๆเท่าไหร่ก็ได้
เท่าไหร่ไม่ว่า แต่พอได้ค่ากำนน น้องเข้ามาบนครูใหญ่ โหราก็จะเริ่มทำนาย โอ้พ่อยอดชายฟังฉัน
ฝันว่าได้แหวนเพชรวงเป็นทอง
นี่ล้วนเป็นของมีค่า จะมีเทพเทวา จุติลงมา จากสวรรค์ จะมีบุตรชาย
สาธุจ้า
งามโสภา นี่ตามตำรา ว่าไว้ ถ้าหากไม่จริง ดังหมายและเชิญมาด่าผมได้ครับท่าน จะมีบุตรชายที่งามเลิศจะมีบุตรชายที่งามเลิศนั้นเข้ามาเกิดในคราน
โหราทำนายทายทักความฝันของคุณแม่ทั้งหมดนี้ ที่แม่ฝันว่าแหวนเพชรดวงงานทำนายว่าจะมีเทพบุตรกุลบุตรขึ้นมากำเนิดในครรภ์ของแม่กระนันดอกหรือ
ฝันแม้นก็ไม่มีอะไรผิดพลาด ตามตำรับตำราที่โหราได้เราเรียนมา เขาบอกว่าบุคคลในฝันก็ได้แก่แหวนเงินทองเพชรนิลจินดาของมีค่าบุคคลผู้นั้นกำลังจะมีลูกเทวดาลงมาเกิด
ขอให้เป็นจริงจำดังนั้นเถอะโหราเอ้ย
เกิดมาค้ำมาคูณครอบครัวให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้า
โอ้มีคนเขาอยากรู้
แต่ที่แน่ๆค่ากำหนดยังได้ไม่ถึงพันตอนนี้
แต่กันเดี๋ยวก็ได้มาเรื่อยๆเพราะมันต้องเยอะแยะแล้ว
เขาบอกว่าใครบูชาค่ากำหนดบุคคลนั้นจะมีโชคมีลาภ
จ้ะ
ทำอะไรจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำอะไรจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า
เป็นการทำบุญเสริมบารมีปีใหม่ไทยๆเราด้วย
ทำบุญครั้งแรกพยายามอย่าไปแตกสตังค์
โอ้ยเขาไม่แตกหรอกมีเหรียญก็ใส่เหรียญ
แต่เขาแลก
มีแบงค์
แต่เขาแลกกันมาก่อนแล้วไม่เป็นไร
มีแบงค์ใส่แบงค์แล้วแต่ศรัทธานะจ๊ะ
บูชาครูบูชาครู
ต่อจากนั้นมาไม่นานนักพระมารดาของเจ้านา ก็มีอาการแพ้ท้อง